ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 6:20แล้วนะคะ คือวันนี้น้องพีชจะต้องไปโรงเรียนวันแรกนะคะของเทอม2นะคะ จากปกติที่ มีตื่นสายบ้างตื่นเช้าบ้างนะคะ แต่วันนี้จะเริ่มตื่นเช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปลุกน้องพีชนะคะ จากที่นอนนะคะ แต่งตัวไปโรงเรียนกันนะคะ น้องพีช น้องพีชครับ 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 ตื่นได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันครับลูก ตึ๊กตึ๊ก สงสัยจะต้อง แต่งตัวจากการนอนนี่แหละค่ะ นอนสบายมากเลย น้องพีชครับ พีชครับลูก พีชครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก น้องพีชเดี๋ยวมาม่าแต่งตัวให้น้องพีชเลยได้ไหมครับ นะครับ ต้องแต่งตัวกันแบบลับๆแล้วจ้า เดี๋ยวเราปิดแอร์ก่อนดีกว่าน้องพีชหนาว น้องพีชครับ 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 เอา เดี๋ยวถอดเสื้อก่อนนะ น้องพีชไม่ยอมตื่นเลยอ่ะลูก มาติดกระดุมก่อนครับลูกมาติดกระดุมก่อนครับ มีเด็กน้อยไม่ยอมตื่นนอนเอ๊ะอีอีอีอุ้ยมาม่าก็จะขับรถแล้วนะบู ก็จือ วุ่นบู เพิ่มพลังแล้ววันนี้กินเป็นอะไรคะ กินเป็นอะไรคะลูก แซนด์วิชอะไรคะทูน่าใช่ไหม อร่อยไหมครับ น้องพีก็ใส่ถุงเท้า เตรียมไปโรงเรียนแล้วครับ เก่งมากเลย โอ้ยดีดีดี ใส่รองเท้าด้วยใส่รองเท้าด้วยใส่รองเท้าด้วยโอ้เก่งมาก ใส่ได้ไหมครับ เก่งสุดๆเลย จิ้ว <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยไหม เก่งมากเลยครับ เรียบร้อยแล้วพร้อมไปโรงเรียนแล้ว ตอนนี้นะคะน้องพีทก็พร้อมไปโรงเรียนแล้วพร้อมไหมน้องพีทพร้อมไหมครับพร้อม วันนี้นะคะน้องพีทให้ป๊าป๊ามาส่งนะคะ เดินไปเองเลยนะคะ อย่าพึ่งค่ะลูกกระเป๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มหวาน
บ๊ายบายบ๊ายบาย เอาไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะลูก นี่ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่น้องพีทได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้เป็นโรงเรียนวันแรกนะคะ ดูเป็นยังไงสวัสดีค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
happy ไม่รอ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม สนุกไหมคะ สนุกไหม
เติมไปกี่รอบคุณแม่ด้วย เมื่อเช้ามีน้ำตาอยู่คนเดียว
ใส่รองเท้าครับลูกใส่รองเท้าครับลูก
ตรงนี้ไม่ก็เสียงใคร เอ้าตาตา
เดินได้เหรอคะเดินได้ไหม จึ๊บจึ๊บ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลย เร็วๆค่ะสวัสดีด้วยสวัสดีครับก่อนเร็วๆ ไป
กิจกรรมหลังเลิกเรียนทุกวันนะคะ ก็คือช้อปปิ้งค่ะทุกคนแม่แม่บ้านไหนเป็นเหมือนกันบ้างคะบ้านนี้คือต้องเข้านะคะ และที่สำคัญคือร้าน20 บาทเนี่ยค่ะอยู่ข้างโรงเรียนพอดีเลยค่ะ
กลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ แม่เก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ กลับมาสู่สภาพเดิมค่ะ เละมากเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับ1วันพันเหตุการณ์นะคะของการเปิดเทอมวันแรกของน้องพีทนะคะกำลังใจให้ช่อง Baby PETE Family ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่พัดกับน้องพีทนะคะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะสิคะอย่าลืมกดติดตาม
นั้นแต่ง่ายไปด้วยนะบ๊ายบาย